ค่ะมื้อนี้หนิงสิพามาเฮ็ดราดหน้าทะเลผักรวมเด้อค่ะนี่ถ้วยหนิงเตรียมมา2ใบถ้วยหนึ่งหนิงสิเตรียมแป้งถ้วยหนึ่งหนิงสิเตรียมน้ำปรุงเด้อค่ะพี่น้องมาค่ะลงมือทำเดี๋ยวเฮ็ดแป้งก่อนเนาะค่ะ หนิงสิใส่เป็นแป้ง เท้าตัวนี้เด้อค่ะ หรือว่าแป้งมันก็ได้เด้อค่ะ แป้งค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะพี่น้อง แล้วก็เติมน้ำเปล่าเนาะค่ะ แล้วก็ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันเนาะค่ะ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีแล้ว พักไว้กันเนาะค่ะ น้ำมันหอยเด้อค่ะนี่ มันสิใส่3ช้อนเนาะค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ3ซ้ำกันค่ะ พริกไทยป่นค่ะ ไข่ไก่ แล้วก็ตีทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพี่น้อง เติมน้ำปลาจังหน่อยค่ะ ผงนัวค่ะยังลืม เมื่อตีส่วนผสมทุกอย่างอันนี้เป็นน้ำแป้งเนาะค่ะ น้ำปรุงไปลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ เดี๋ยวผัดเส้นก่อนเนาะค่ะ ตั้งน้ำมันเดือดๆร้อนๆแล้วก็ผัดข้าวเดียวนะคะพี่น้องผัดข้าวเดียวพอเลยนะคะ โดนเกินไปเส้นจะกอดกันเนาะค่ะ กระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไป ผัดพอกินกระเจียวหอมแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปด้วยค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำที่เราปรุงไว้นี่เนาะค่ะพี่น้องน้ำปรุงเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลย คนเด้อค่ะให้ไข่แตกเนาะค่ะเดี๋ยวไข่สิเกาะตัวกันเป็นก้อน ไข่แตกแบบนี้แล้วเราใส่ผักลงไปเลยเนาะค่ะ ผักลงไปเลย กินผักหยังเราก็ใส่เนาะค่ะพี่น้อง มันนี้นิ่งใส่มีเห็ดนำได้ค่ะนี่มีเห็ดมีแครอท ข้าวโพดอ่อนเนาะค่ะ เห็ดหูหนูบรอกโคลี ดอกกะหล่ำปี น้ำเดือดๆเอาของทะเลลงไปค่ะพี่น้อง ของทะเลเฮาสุกจะข้าวแล้วเฮาใส่แป้งเนาะค่ะ ตามด้วยแป้งที่เราเตรียมไว้เด้อค่ะพี่น้อง เติมแป้งไปแล้วความข้นหนืดก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ราดหน้าทะเลเมนูพี่สาวแนะนำมาเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้หนิงใส่วิธีทำมานำไปค่ะหนิงบ่ได้คนมา
ด้านหน้า
ใส่เครื่องมาแต่ยังไม่ได้ผสมยังไม่ได้คน ฮ้อนๆเลยค่ะพี่น้องโอ้ยปลาพี่ วันนี้ได้เส้นเดียวเด้อค่ะเอาเส้นใหญ่มาก ตามหลักแล้วมีเส้นหมี่กรอบนะพี่เนาะราดหน้าเข้ากันได้หมดเลยแล้วแต่คนชอบ
ใช่
มาเด้อค่ะเด้อไป
มาครับ
ตะเกียบก็มีส้อมก็มีค่ะผักนี่เอามา แต่งตกแต่งเพื่อสวยงามกินด้วยก็ได้
กินด้วยกันได้
<laughs>
<laughs> กำลังหอมเลย
กำลังหอมเลย เดี๋ยวเด้อ เอาหลบพี่ก่อน งุ้มโหลดเด้อค่ะ <laughs> ทีเดียวไม่ต้องคีบบ่อย นี่ต้องอย่างนี้เนาะ
ใช่
นี่ไปมาเด้อค่ะเด้อ เอาหม้อมาเติมอยู่ไม่ต้องกลัว <laughs> มีเติมค่ะพี่น้อง แซ่บบักอย่างคักค่ะ <laughs> ปองแปง ส่วนผักใครชอบผักไหนก็ใส่ บางคนใส่แต่คะน้าก็ได้นะพี่เนาะ
ใช่
กินกับผักสดก็เข้ากันอยู่แล้วเนาะ <laughs> เอามือหยมมาเลยได้ไหม <laughs> เอามือหยมมาหรอเนาะค่ะ น้ำอยู่ไหนเนาะ กินหมดไหมอะ <laughs> เติมมากินหมดเบิดได้เนาะ เติมมันก็จะไม่นัวแล้วเนาะพี่เนาะ ไม่ใช่ไม่นัวมันก็จะไม่ค่อยเผ็ดแล้ว เพราะว่าเราปรุงมาแล้วตอนแรก นั่นละ แบบเวลาวันหยุดรวมกันหลายๆคนทำหม้อใหญ่ๆเนาะ เติมไหม <laughs> อันนี้ชิ้นสุดท้ายเหรอ ชิ้นสุดท้าย เกี่ยงกันใช่ไหม <laughs> อีกสักหน่อยไหมล่ะ
พอ
พอแล้ว เอาแค่พอดีอิ่มเนาะ ไปเนาะค่ะพี่น้องแซ่บคือเก่าขอบคุณพี่สาวเนาะค่ะแนะนำเมนูแซ่บๆมาให้ได้กิน หนิงลองเฮ็ดครั้งแรกเลยค่ะ <laughs> อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ วิธีทำที่หนิงเฮ็ดไปหนิงก็ศึกษามาคือกันเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่า กระชับลง ให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดูง่ายขึ้นใช่หนิงก็มาปรับสูตรเป็นของเจ้าของเองเนาะค่ะ
ให้ ง่ายขึ้น
<laughs> เพิ่นใส่2หนิงใส่3ค่ะพี่น้อง <laughs> ลองดูอร่อยสูตรนี้อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะในน้ำปรุงที่ว่าหนิงทำไว้แล้วอร่อยได้เลยไม่ต้องมาปรุงเพิ่มมาปรุงแต่ตอนกินใส่พริกใส่น้ำส้มนะพี่น้อง
น้ำส้ม
ค่ะไปเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้หนิงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะหนิงก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้หนิงได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ